เฮ้ยมึง act จังไว้สัตว์ใครเป็น back มึงไว้สัตว์ทำเป็น act จังไว้สัตว์หน้าหมดแม็กจังไว้สัตว์ทำไม act จังไว้สัตว์มึงมันแซบจังไว้สัตว์ทักในแชทจังไว้สัตว์ว่าทำไมพี่แรปจังไว้สัตว์
บอกกันซื่อๆกูไม่อ้อมกูไม่เลี้ยว ไม่ใช่พวกเราเวลาเมาแล้วไม่เฟี้ยว เพื่อนเพื่อนกูเต้นกันอย่างปราดกันอย่างเปรียวบางคนลำไส้จะขาดเพราะว่าแดกกันอย่างเพียว ตอนนี้กูลอยกูไม่ดมกูไม่เคี้ยว อะไรไม่รู้อยู่ในมือแม่งอย่างเขียว เด็กๆเขาบอกว่าพวกพี่แม่งอย่างเรียวช่วยเอาตัวหนูไปด้วยอย่าเอาใจไปอย่างเดียว ไม่รู้เวลาและไม่ค่อยรู้เวลา ไม่รู้กี่โมงยกไม่ดูนาฬิกา ไม่ได้ตื่นเช้าไปไหว้พระปฏิมา ไม่ได้แปลว่าไม่รู้เรื่องธรรมจริยา เปิดเพลงให้ดังทั้งราตรีและทิวาลำโพงมันสั่นทั้งยามตื่นและนิทรา ปล่อยให้แม่ง act อย่าไปถามถึงที่มาอย่าสนโลกเหมือน P9 บอกกับบุตรและธิดา
เฮ้ยมึง act จังไว้สัตว์ใครเป็น back มึงไว้สัตว์ทำเป็น act จังไว้สัตว์หน้าหมดแม็กจังไว้สัตว์ทำไม act จังไว้สัตว์มึงมันแซบจังไว้สัตว์ทักในแชทจังไว้สัตว์ว่าทำไมพี่แรปจังไว้สัตว์
มองคนไม่ง่ายมันไม่ชัดเหมือนกันเลสิกคบคนที่ใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับเดบิตเฮียพอประมาณอย่าให้มันเกิน limit แล้วช่างหัวโชคชะตาแล้วแต่ฟ้าแม่งจะลิขิต act กันน้อยๆอย่าไป act กันให้มาก act กันค่อยๆ ไม่ต้อง act กันให้ทราบ เรื่องไหนง่ายๆอย่าไปทำมันให้ยากดันฮิปฮอปกันมาหลอกเสือกไปทำกันให้ลาบเมาจากเมื่อคืนมือยังชาตายังก่ำไม่ค่อยแน่ใจเลือดในปอดมันยังกลั่นขามันยังไหวแต่ในใจมันยังสั่นเพราะชีวิตคือพนันเข้ามาสูงเข้ามาต่ำเงินก็เหมือนเลือดเชิญมาดื่มเข้ามาดำพวกกูไม่แตกมึงไม่ต้องเข้ามาปั่นมีแต่เราอยากให้มึงเลือกเข้ามาอย่างถ้าไม่นับเป็นพี่น้องไม่ต้องเสือกเข้ามาสั่ง
พาหงุดหงิดแต่เช้าไอ้สัตว์มึงมีสิทธิ์แค่เจ้าไอ้สัตว์ไม่สนิทอย่าเราไอ้สัตว์มึงก็ทรายติดในรองเท้าไอ้สัตว์พวกมึงว่าแต่เขาไอ้สัตว์ What you talking about ไอ้